มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊บ วิริยะไลฟ์อุ๊บ วิริยะไลฟ์ตัดสัมพันธ์ลุงพล ล้มงานแฟชั่นบ้านกกอก อีกฝ่ายขอรับงานเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ นักปั้นมือทองอุ๊บ วิริยะนั้นได้เผยใน YouTube ช่องอุ๊บ วิริยะ Channel ว่าจะมีการจัดงานกกอกแฟชั่นวีค 2020 เป็นครั้งแรกที่ยกแฟชั่นโชว์ ไปจัดให้โดยลุงพลแล้วก็ป้าแตนร่วมเดินแบบด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้จะจัดงานวันที่ 12 ธันวาคม 63 ค่ะ ต่อมาจู่ๆนะคะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน อุ๊บ วิริยะได้โพสต์ Facebook ระบุว่าเราจริงใจเทให้ใจหมดเลย แต่ผลตอบรับกลับกันแม้โทรมายังอัดเสียงของเราอีก เพื่ออะไร อึ้งเลยครับ ทำให้หลายคนนะคะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานาเลยค่ะ ก่อนที่เจ้าตัวแล้วก็ครูชาไทย ครูสอนเดินแบบจะออกมาไลฟ์สดนะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ระบุว่างานกกอกแฟชั่นวีคอาจจะต้องยกเลิก เนื่องจากมีคนประกาศถอนตัวและปฏิเสธงานของพี่อุ๊บ วิริยะทุกงานค่ะ ทั้งนี้เรื่องที่เกิดขึ้นหมอปลาและน้ำฟ้าภรรยาก็ทราบเรื่องดังกล่าว ถึงสาเหตุที่ไม่มีงานแฟชั่นครั้งนี้ ซึ่งตนไม่อยากจะพูดถึงและยังตัดสินใจอยู่ว่าจะแถลงข่าว ถึงเรื่องนี้หรือไม่ค่ะ ตนเองรู้สึกเสียดายเพราะเตรียมงานไว้ทุกอย่างแล้ว แต่เมื่อมีคนถอนตัวงานนี้ก็ต้องยกเลิกไปค่ะ ด้านลุงพลได้เปิดเผยกับอมรินทร์ทีวีนะคะ ว่าหลังจากนี้ตนอยากให้คนที่จ้างงาน ที่ต้องการให้ไปช่วยขอให้ติดต่อมาที่ลุงพลกับป้าแตนเองค่ะ ส่วนกรณีพี่อุ๊บไลฟ์นะคะ ตนเทงานนั้นตนเองยืนยันว่าไม่ได้เทค่ะ แต่ตนอยากบอกพี่อุ๊บไปว่าตอนไปนี้นะคะ เพื่อความสบายใจของตนแล้วก็พี่อุ๊บ หลังจากมีเหตุการณ์ดราม่าตนจึงขอเบรกงานทั้งสองฝ่ายเอาไว้เพื่อความสบายใจ ส่วนงานแฟชั่นโชว์ของพี่อุ๊บที่จัดที่กกอกเป็นงานพี่อุ๊บเอง ตนไม่ทราบใครทำหน้าที่อะไรจัดอะไร ซึ่งขึ้นอยู่กับพี่อุ๊บว่าจะจัดหรือไม่ค่ะ ส่วนกรณีที่ว่าพี่อุ๊บเกาะกระแสตนนั้นตนมองว่าพี่อุ๊บเป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสให้งานตนที่ผ่านมา แต่เนื่องด้วยตอนนี้คิดว่าต้องให้เวลาทั้งสองฝ่าย หลังจากนี้ตนมองว่าหากคนเรารู้จักให้อภัยก็คงเป็นที่รู้จักกันได้ทักทายกันได้ ตนเองยังรักพี่อุ๊บเหมือนเดิมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ